วันนี้จะได้พูดเกี่ยวกับซีดีแผ่นที่11ที่จะออกอีกต่อจากแผ่นที่10บตามที่จริงซีดีเอ็แผ่นนี้ก็ไม่ได้คิดล่วงหน้าไว้ก่อนเหมือนกันว่าจะได้ออกเร็วถึงขนาดนี้แต่ว่ามีนักศึกษาแพทย์มหิดลมาบวช เมื่อวันที่สิบมีนาแล้วก็ลาสิกขาวันที่ยีสบเอเมษามาบวชปฏิบัติธรรมอยู่เดือนกว่าเพราะนั้นในขณะที่เดือนกว่าก็ได้อบรมทุกเย็นเกือบจะวัดทุกเย็นถ้าว่าไม่ติดธุระไปทางอื่นเว้นเสียช่วงไหนมีธุระไปทางอื่นก็ไม่ได้อบรมเพราะนั้น จึงได้มีแผ่นซีดีที่11ออกมาแต่ก็มีธรรมะคละกันเหมือนกันเหมือนกับ MP 3แผ่นอื่นๆเพราะนั้นข้อธรรมที่จะได้พูดในวันนี้ที่อวกรฟังธรรมก่อนฟังธรรมควรทำตนอย่างไรก็ขอย้ำเตือนให้แก่ผู้ฟังทั้งหลายให้ฟังด้วยความตั้งใจ ถ้าว้าฟังไม่ตั้งใจฟังถ้าฟังไปแล้วก็ไม่ได้รับรสหรือว่าไม่ซึ้งในพระธรรมคําสอนเพราะเหตุไรเพราะไม่ได้ตั้งใจฟังถ้าหากว่าตั้งใจฟังหรือความาวินิจวิเคราะห์ดูแล้วจะลึกถึงถึงใจหลายๆข้ออัดธรรมที่ได้พูดออกไปในซีดีเอ็มพีสามแผ่นนี้ตั้งหัวข้อว่า ข้อธรรมย้ำเตือนใจข้อวินัยย้ำเตือนตนข้อธรรมย้ำเตือนใจข้อวินัยย้ำเตือนตนทำไมจึงได้ออกหัวข้ออย่างนี้ก็เพราะว่าทำทำเนี่เป็นของละเอียดเป็นของลึกซึ้งทำเป็นเครื่องประคับประคองทางใจแต่วินัย หยาบขึ้นมาหน่อยคือรักษากายวาจาให้เรียบร้อยอันนี้ว่าศินหรือวินยัยข้อธรรมย้ำเตือนใจใครว่าแนะนำใจใจควรจะคิดอย่างไรถ้าว่าใจมีข้อธรรมประจำใจอยู่แล้วก่อนที่จะคิดก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำใจเราคิดใจของเราเป็นธรรมเมื่อใจของเราเป็นธรรมแล้ว การพูดและการกระทำออกไปก็เป็นธรรมไปด้วยไม่ผิดดูแล้วก็คือสวยงามที่ผู้ได้พบเห็นแต่ถ้าหากว่าพวกเราไม่มีธรรมอยู่ในจิตในใจมีแต่ตัวกิเลสราคะแสดงออกไปดูแล้วก็ไม่น่าดูเวลาโทรสะออกไปดูแล้วก็ไม่น่าดู เพราะเหตุไรเพราะว่าใจขาดธรรมใจขาดธรรมะออกไปทางกายทางวาจาก็ผิดสิลไปด้วยเพราะใจไม่มีธรรมแต่ถ้าว่าใจมีธรรมแล้วก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทําออกไปก็ไตรตรองเหตุและผลให้ดีอย่างยุคนี้สมัยนี้วันนี้เป็นวันที่สี่กรกฎาคมห้าศูนย เป็นช่วงที่ทางบ้านเมืองก็กำลังพูดกันเกี่ยวกับกฎระเบียบกฎหมายที่จะปกครองประเทศชาติเรียกว่ากฎรัฐธรรมนูนพูดกันไปพูดกันมามากมายถ้าจะให้หลวงพ่ออยู่ในป่าเป็นผู้วินิจฉัยอีกคนหนึ่งเพราะหลวงพ่อก็มีเป็นเป็นพระอยู่ในป่าคนหนึ่งก็เป็นคนของในชาติเหมือนกัน ถ้าจะให้หลวงพ่อแสดงความคิดเห็นนะแต่นิดความคิดเห็นนี่เป็นความคิดเห็นนอกเวทีไม่ใช่กรรมการตัดสินตัดสินมวยหรือว่อตัดสินการเล่นกีฬาอะไรก็ตามเรียกว่ากรรมการตัดสินหรือว่าพี่ภากษาเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่แต่หลวงพ่อเองเป็นกรรมการนอกเวทีเป็นผู้แสดงความคิดเห็นหลวงพ่อแสดงความคิดเห็น ต่อผู้ที่มาพบมาเจอกันลวงพ่อบอกว่าถึงพวกเราท่านทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายจะไปชุมหารือกันเกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมืองพูดกันมากต่อมากทั้งวันทั้งคืนอย่างที่พวกเราเห็นเกือบน้ำลายจะท่วมสภาลักษณะอย่างนั้นแหละแต่ถ้าหาว่าคนในชาติหรือว,ว่าทุกคนคนในชาติ ขาดที่หลีกคือความละอายแก่ใจโอดตปะคือความกลัวต่อบาปสองอย่างเท่านี้แหละขาดสองอย่างกฎหมายนี่จะตั้งมาถึงขนาดไหนละเอียดถี่ถ้วนขนาดไหนก็เถอะถ้าคนในชาติไม่มีหลริกระโนตปะสองอย่างกฎหมายนะไร้ความหมายไร้คุณค่าไร้ประโยชน์เพราะเหตุไรเพราะคนในชาติขาดที่หลรกกระโนตปะ แต่ทำยังไงจึงจะให้คนในชาติมีฮิรหลีกระโอตปะเทก็ต้องย้อนมาหาศีนธรรมแต่พอย้อนมาหาศีนธรรมคนในชาติก็เกลียดศีนธรรมอีกทีนี่คำว่าศีนธรรมแปลว่าเกือบจะว่าไม่ไม่เข้าถึงใจเลยคำว่าศีนธรรมแล้วก็แปลว่าอ่อนอ,อกอ่อนใจเบื่อสีนธรรมในหลักของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่า ใครก็ตามเกลียดชังธรรมผู้นั้นเป็นผู้ชิบหายถ้าใครเกลียรติชังธรรมผู้นั้นเป็นผู้ชิบหายใครว่าเกียรติชังธรรมธรรมคือเหตุผลหลักคือหลักเหตุผลคือถูกต้องอันนั้นเรียกว่าหลักธรรมถ้าว่าใครเกียรติชังหลักเหตุผลคือหลักเหตุผลด้วยความถูกต้องแล้วหันหลังให้ความถูกต้องแล้วหันหน้าต่ออาธรรม สิ่งที่ใดเป็นอธรรมกว้านเข้ามาคดโกงกันป้นกันจี่กันหาว่าตัวเองเป็นผู้เฉลียวฉลาดคนอื่นโง่ไปหมดนั่นแหละประเทศชาติบ้านเมืองก็จะรับความหายนะชุมชนของพวกเราประเทศชาติบ้านเมืองของพวกเราก็าจะเข้าสู่ความหายนะได้ง่ายเหมือนกันเพราะนั้นในซีดีแผ่นที่สิบเอ็ดนี้ที่ปบพรมนักศึกษาแพทย์ ต่างกลัมต่างวาระในหลายมวลแต่ก็ขะกันอยู่แต่เนื้อหาสาระก็นเน้นหนักเรื่องคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมการอยู่ร่วมกันให้มีศีลธรรมถ้าเป็นพระเนนควรทําตัวอย่างไรถ้าเป็นพ่อแม่ควรทําตัวอย่างไรเมื่อเราเป็นลูกเราควรจะทําตัวอย่างไรเมื่อเราเป็นลูกศิษย์เราควรทําตัวอย่างไรเมื่อเป็นครูบาอาจารย์ เราควรวางตัวอย่างไรตลอดถึงพูดเกี่ยวกับวัฒนธรรมวัฒนธรรมของพระเป็นยังไงวัฒนธรรมของผู้ใหญ่ในแผ่นดินเป็นยังไงวัฒนธรรมพี่น้องประชาชนทุกระดับเป็นวัฒนธรรมของแต่ละแต่ละกลุ่มแต่ละคณะแต่ละบุคคลมีแต่ถ้าว่าเราเป็นพระเราจะทำเหมือนคารวาสมันก็ผิดวิสัย ถ้าว่าเราเป็นครวาดเราจะทําตัวอย่างพระมันก็ผิดวิสัยเพราะนั้นวัฒนธรรมแต่แต่ละคนเนี่ยถ้าจะแยกให้ละเอียดแล้วก็เป็นผลดีน่าน่าศึกษานะเพราะนั้นถ้าจะว่าไปแล้วก็คือหลักธรรมคาส่ังสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักเหตุผลเอาเหตุผลมาพูด สำหรับสินเบื้องต้นเป็นยังไงทําไมจึงมีศินทําไมจึงมีสมาธิทําไมจึงให้มีปัญญาให้คิดคิดอย่างไรอันนี้สําหรับาราวาสญาิโยมผู้ครองชีพผู้ดํารงชีพเป็นรารวาแล้วควรทําตัวอย่างไรในเรื่องศิลสมาธิปัญญาในระดับของขรารวาสก็มีในระดับหนึ่ง ต่ถ้าว่าเป็นพระสงฆ์เราก็อีกวางอีกในระดับหนึ่งเพราะนั้นทุกขั้นตอนมีเหตุมีผลอยู่ในนั้นเสร็จเพราะนั้นพวกเราทุกๆท,ท่านที่เกิดมาในพื้นแผ่นดินไทยให้ช่วยกันพิจารณาให้มีคุณธรรมศีลธรรมประจําใจไปอยู่เสมอ ให้มีฮิลิคือความละอายแก่ใจโอตตะปะคือความกลัวตวบาบในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแล้วอย่าทําให้คิดถึงใจเขาให้คิดถึงใจเราถ้าเราทําออกไปแล้วเดือดร้อนเขาเขาก็ทุกข์ใจถ้าว่าเขามาทําให้แก่เราเราก็ทุกข์ใจเหมือนกันเพราะฉนั้นการที่จะทําสิ่งไหนพูดอะไรออกไปก็ขอให้พวกเราทุกๆท,ท่านให้คิดไปอยู่เสมอ พวกเราที่เกิดมาในพื้นแผ่นดินไทยถ้าจะว่าไปแล้วพวกเราก็คงจะได้สั่งสมบุญบาร,รมีมาด้วยกันจึงได้มาพบมาเกิดมาเจอกันในยุคนี้สมัยนี้เพราะนั้นการที่จะคิดจะทำจะพูดสิ่งใดออกไปก็ขอให้พวกเราใช้สติตใช้ปัญญาและใช้ความรอบคอบทุกด้านความสงบพร่อมเย็นก็จะเกิดขึ้น กับพวกเราทุกๆคนเองจากนั้นกับผู้อยู่ใกล้ชิดในสามีพัญญาลูกเต้าบริษัทบริวารก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุขไปด้วยเพราะเรามีน้ำใจมีเมตตาอยู่ในใจเพราะนั้นการพูดในวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรกับการอารัมพบทเกี่ยวกับซีดีม้วนที่11ที่จะออกไปสู่ชุมชนและสังคม ด้วยอำนาจคุณพระศีรัตนตไรยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้คุ้มครองประเทศชาติบ้านเมืองคุ้มครองพวกเราท่านทั้งหลายขอให้ประสบความสุขความเย็นใจปราถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งม,มา่ปราถนาทุกประการ